สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำโทนเนอร์สูตรรักษาฝ้าแบบง่ายๆเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและสรรพคุณของเขาเลยนะคะ นะคะ สรรพคุณของเราตัวแรกเราจะใช้น้ำซาวข้าวนะคะใครจะใช้ข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวไรเบอร์รี่ข้าวอะไรก็ได้นะคะ ให้เรานำไปแช่น้ำประมาณอ่ายี่สิบถึงสามสิบนาทีนะคะเราก็ล้างออกก่อนประมาณน้ำสองน้ำแล้วเราก็แช่ทิ้งไว้นะคะหลังจากนั้นเราจะมาขยำให้วิตามินเขาออกมานะคะ ส่วนตัวแค่มาแล้วก็กรองมาแล้วแบบนี้เลยนะคะในส่วนของอ่า น้ำซาวข้าวนะคะสรรพคุณของเขาจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ยังช่วยเรื่องสิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะในส่วนของน้ำซาวข้าวนะคะมีคนทำมาแล้วเขาหายก็ใช้ดีอยากจะมาเคโตนะคะอ่าตัวต่อไป นี่เลยนะคะมะนาวถ้าใครแพ้มะนาวก็ไม่ต้องใส่นะคะใครมีวิตามินซีก็ใส่แทนไปได้เลยนะคะวิตามินซีแบบน้ำหรือแบบเป็นเม็ดก็ได้เลยนะคะใส่ไปเลยนะคะในส่วนของคนที่แพ้น้ำมะนาวนะคะถ้าใครไม่แพ้ก็ใส่น้ำมะนาวไปเลยนะคะเพราะว่าในน้ำมะนาวเขามีวิตามินซีสูงมากๆเลยนะคะก็ยังมีกรด เอ เอช เอ เลยนะคะ อ่าในส่วนของน้ำมะนาวเขาจะทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนะคะเราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะหนึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นเราก็ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ วิธีใช้ใช้ก่อนนอนนะคะ อ่าเพราะว่าเรามีน้ำมะนาวนะคะเช็ดหน้าก่อนนอนเลยนะคะ ใช้เป็นโทนเนอร์ธรรมดาเช็ดหน้าไม่ต้องล้างออกนะคะเราเช็ดหน้าด้วยโทนโทนเนอร์น้ำซาวข้าวเสร็จแล้วเราก็ทาครีมทาอะไรลงไปทับไปได้เลยนะคะไม่ต้องล้างน้ำออกอีกนะคะเรามาให้เราใช้สำลีแบบนี้นะคะ ชุบลงไปในน้ำแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะหลังจากนั้น บีบน้ำออกนิดนึงนะคะเช็ดไปแบบนี้นะคะ เช็ดไปแบบนี้ให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะนี่ค่ะเช็ดแบบนี้ให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะเช็ดเช้าและเอ้ยขอโทษทีค่ะเช็ดเฉพาะก่อนนอนนะคะเพราะว่าเขามีอ่าน้ำมะนาวนะคะเขาจะทำให้ไวต่อแสงนะคะเราเช็ดแบบนี้นะคะ แล้วก็ หลังจากนั้น ทา day cream night cream ทาทับไปได้เลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องล้างออกนะคะสูตรนี้เช็ดแบบนี้เราไม่ต้องล้างออกนะคะแล้วก็ เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ห้ามเก็บไว้ข้างนอกนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นได้ ห้าถึงเจ็ด วันอยู่นะคะ อ่าในส่วนของโทนเนอร์น้ำซาวข้าวสูตรนี้นะคะ หลังจากนั้นให้ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเขาเสียอย่าใช้นะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ดีต่อผิวเรานะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ